อ๋อเป็นวันเข้าพรรษาเซียนก็ไม่อยู่พอดีใช่ไหมครับ
เออไปทำบุญนี่
โอ้ไปทำบุญเอาก่อนอื่นสวัสดีเซียนกรุงเทพนะครับผม
ทำบุญก่อน ครับ
เดี๋ยวนะครับผมเขียนก่อน
เอาเตรียมเลย
อืม เซียนกรุงเทพนะครับเมื่อวาน
เออ
ตอนแรกผมเข้าใจคิดว่าเซียนดูมวยผมเลยไม่กวนมันเลยเวลาเนาะ
เออ ไม่เป็นไรเราดูมวยก็มีอยู่ช่วง หกโมงมวยอ่ะมวย ไทยไฟไง
โอ้ <laughs> ก็ เอฟ ซี ขอกันมาเยอะนะครับผมบอกว่าตามเซียนกรุงเทพให้หน่อยหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับใช่ไหม
เออได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะผมอยู่ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
เออวันผมพอหวยออกเนี่ย ไม่เกินสามวันอ่ะผมทำเลยเพราะว่าผมจะไปซื้อไอ้พวก ใบเรียงเบอร์มาแล้วก็มาคำนวณเป็นตัวเลขก่อน
โอ้
ไม่ใช่สูตร
ครับ
สูตรก็จริงแต่ว่ามันต้อง เอางวดต่องวดทำงวดต่องวดออกไม่ใช่ว่าทำได้ทั้งปีนะไม่ใช่ว่าทำทีหนึ่งได้อยู่ทั้งปีมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ก็ทำทุกงวดใช่ไหมครับเซียน
ครับทำทุกงวด
อืม
เพราะว่าเลขมันไม่คือกันไง
โอ้
เลขไอ้เลขท้ายสองตัวสามตัวสี่ตัวเนี่ย
ครับ
มันไม่คือกันแต่ละงวด ถ้าไปแบบเอาคำนวณงวดเดียวอย่างที่เขาทำเป็นเล่มเนี่ยโอกาสที่จะ เสี่ยงเพราะมัน ไอ้เลขในหนังสือไอ้พอปฏิทินเนี่ยก็คือกันเนี่ย
ครับ ครับ ก็คือของเซียนนี่คือล่างล่างใช่ไหมครับ
ทั้งล่างทั้งบนเลย
ล่างบนเลยเนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
อืมงวดงวดที่แล้วมันไปออกบนเนาะเซียนเนาะสามหกเนาะ
โอ้ยนานๆมันจะมีที่หนึ่งหรอกมั้ง
เออ แต่ก็ถือว่าเข้าอยู่
ทำ เออทำให้คนเสียเงิน
<laughs> โอ้เป็นเป็นสูตรเป็นสูตรนี่คือคิดค้นขึ้นมาเองทำด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
คือเรียนเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เอาเอา เรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ไปเอาของใคร
โอ้แต่ว่าก็เข้า
มันก็เข้าอ่ะทำไงอ่ะทำไปแล้วมันเข้าบางทีมันก็มีผิดบ้างไม่ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกงวดไง
ครับ โอ้ยถ้าเข้าทุกงวดก็รวยแล้วเนาะเซียนเนาะ
อืม ว่าถ้าเข้าทุกงวดผมทำงวดเดียวผมไปซื้อมันเป็นแสนเป็นล้านเลยผมไม่ต้อง เดือดร้อนแล้ว
<laughs> ใช่ครับถ้ารู้ถ้ารู้มันจะออกตัวไหนนี่โอ้ยขายบ้านขายรถซื้อเลยเนาะเซียนเนาะ
ก็นั่นเลย
อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
อืม ตัวตัวเลขของเซียนจะเป็นเลขสูตรเลขคำนวณชุดนี้ทำมากี่ปีแล้วครับเซียนครับ
โอ้ยหลายสิบปีแล้ว
โอ้
แต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืมสามสิบห้าตอนนี้หกสิบเจ็ดก็นับเอานะครับเนาะโอ้กี่ปี
เออให้เขาไปนับเอามันเท่าไหร่กี่ปีเราไม่ต้องนับหรอกเราทำอย่างเดียว
<laughs> แต่ว่าเลขเซียนก็มีไม่เยอะนะครับมีมีไม่หลายหางนะครับผม
ไม่หลายหางผมผมไม่ไม่หลายหาง เลขผม
เอาทีนี้ตัวเลขพร้อมหรือยังครับเซียนครับ เอฟ ซี รอแล้วนะฮะ
เออพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ครับผม วิ่งวิ่งอะไรครับ
บนวิ่งเก้า
บน วิ่งเก้า
จับคู่
ครับ
เก้าสามห้า
สามตัวเลยเนาะ
เออเล่นสามตัวก่อน
เก้าสามห้า
ห้าเก้าสาม
เอามาตัวเดียวกัน
เออมันกลับยังไงกลับกันยังไง
อ๋อเดี๋ยวให้เขากลับเองก็ได้เนาะเซียนเนาะ
เออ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 เอา
เอาครับ
แล้วแต่
ครับ
แล้วก็สองตัวบน
ครับ
สามห้า
สามห้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าห้า
เก้าห้า
เออมีแค่นี้ละบนนี่ลงข้างล่าง
ลงข้างล่างนะครับ
ล่าง
ครับ
ตัววิ่งมันตัวห้า
ห้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สามห้า
โอ้ตัวนี้ชอบมากเลยครับสามห้านี่
เก้าห้า
เอ้าตรงกับบนเลย
เออมันตรงกันไม่เป็นไรหรอกบางทีมันไม่มาบนก็มาล่างไง
โอ้ครับ
แล้วก็ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เออมีแค่นี้แหละ
อืม มีวงกลมไหมครับผม
สามห้าข้างล่างวงกลมไว้สามห้าศูนย์ห้าแค่สองตัว
ล่างนะครับสามห้าศูนย์ห้า
ครับข้างบน
ครับ
สามห้าเก้าสาม
สามห้ากับเก้าสาม
เออมีแค่นั้นแหละ
อืมโอ้
วงไว้แค่นั้นแหละ
มีไม่หลายหางเนาะเซียนเนาะ
เออจะไปเล่นหลายหางเลขมันออกหางเดียวไม่ใช่ว่าเลขออกหลายหาง
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
ใช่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 
ใครทำนวนออกหลายๆหางแสดงว่าไม่มั่นใจ
อืม
ไม่มั่นใจแล้วไอ้พวกที่ทำออกหลายๆหางน่ะยาววกกันหางว่าวนะ
แสดงว่าเซียนมั่นใจ อ่า
เนี่ยบางทีออกกลับออกไรซื้อไปมั่วกันไปหมดเสียเงินยับยุยเป็นถูกไม่คุ้มค่า
อืม ครับ กลับด้วยเนาะเซียนเนาะกลับด้วยนะครับเนาะ
เออแล้ว แล้วนี่แล้วแต่ให้ แล้วแต่พวก เอฟ ซี เขาจะนั่นนะ
ครับ
เออ
สามห้าห้าสามอย่างเงี้ยเก้าสามสามเก้าอย่างนี้นะครับเนาะ
เออนั่นแหละแต่ว่าตัวเด่นที่ผมให้ไปเนี่ยตัวเด่นหนักหน่อยตัวกลับก็
แต่
ตัวละยี่สิบสามสิบก็ว่ากันไป ตัวกลับมัน
อืม ครับ
เอาทุนคืน
สามารถมาบนล่างได้ใช่ไหมครับเซียน
มาได้มีเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยงวดเนี้ย
แบบงวดเมื่อกี้เนี่ยเนาะ <laughs> ให้ล่างไปออกบน
เออ นั่นแหละนั่นแหละมันไม่แน่นอนว่าผม
อืม
ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่มันบางทีมัน เอ่อล่างออกบนบนออกล่างอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ครับ อืม ถือว่าไม่หลายหางนะครับผม
ครับ
ถ้าเกิดจริง ๆ แล้วมันก็มีไม่ไม่กี่ตัวเองเพราะว่ามันซ้ำกันเนาะเซียนเนาะ
เออมันซ้ำกันเลขมันซ้ำกันเลขผม
ครับอย่างเก้าห้ากับสามห้าอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เลขมันซ้ำกันเลขเพราะมัน เลขสองหางแล้วพูดง่าย
ครับ มันมีไม่กี่หางเอง ถ้าจะมีก็มีห้าศูนย์ศูนย์แปด
เออนั่นแหละ
กับเก้าอ่า ที่ว่ามีเพิ่มมาแค่นั้นที่เหลือมันก็ซ้ำกันเนาะเซียนเนาะ
อืมอืมมีซ้ำกัน
ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่หลายหางนะครับ
เออ
แนวทางตัวเลขของเซียนกรุงเทพ
สามตัวก็นี่แหละใส่เก้าสามห้าผมเล่นตัวนี้แหละ
อืมสามตัวเก้าสามห้าลัทธิ
เออห้าละห้าเก้าสามนี่แหละแต่กลับแบบนี้นิดหน่อย
ลัท ลัทธิของเซียนก็คือเก้าไม่มีกลับหัวเนาะ
ไม่มีไม่มีหรอก
เก้าคือเก้าเลย
เออสิบปีหายากที่จะกลับหัว
อืม ก็คือถ้ามาคือคือมาตรงเลย
เออมาก็มาตรงเลย
ครับผม เราก็เป็น
ไม่มีคำว่าเออเลขเก้าเป็นเลขหกเลขหกเป็นเลขเก้าไม่มี
ครับ <laughs> งวดนี้ขอให้อ่า เซียนกรุงเทพอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยครับผม วันนี้อยากได้คำอวยพรในวันนี้เนี่ย
ครับ โอ้ขอให้โชคดีทุกๆคน
ครับผม
ขอให้ร่ำขอให้รวย
ครับ
ขอให้ถูกหวยคนละสิบล้านยี่สิบล้าน
สาธุ
เอาเยอะๆหน่อยนะ
สาธุ
ขอให้โชคดีขอให้มั่งมีสีสุขอายุวรรณะสุขภละ ขอให้จงมีแก่
สาธุ
เอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับผม
ถูกหวยแล้วก็ดีใจแต่ถ้าถ้าซื้อผิดแล้วอย่าเศร้าใจนะ
<laughs> แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะเซียนเนาะ
ครับธรรมดามาละ
ครับ
สี่สี่ขาย่อมพลาดนักปราชญ์ย่อมหลงไม่แน่นอนหรอก
ใช่ครับ แต่ว่ากี่งวดแล้วครับเซียนติดติดกันมานี่ครับ
มันมาเรื่อยๆมันบอกไม่ได้
เออ
บางทีสับล่างสับบนแต่ว่ามันไม่หลายหางหรอกเราก็ไม่อยากสับกันเพราะว่ามันเป็น ยืดยาวไปมัน มันเพิ่มเงินไปอีก
ใช่ครับ
อืม
อืม
เอาที่ที่มีมันออกก็ก็ออกมันไม่ออกก็คือจบแค่นั้นเอง
ใช่ครับ มันมีแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะเดี๋ยวก็จะตามให้
เอ
เอฟ ซีตลอดครับสำหรับเซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับผม
อ
แต่รอบนี้กลับด้วย
อย่าลืมนะงวดนี้เอ้ย องปอ
ครับผม
วันนี้ผมพิเศษนะบอกไว้ก่อน
พิเศษ พิเศษยังไงครับ
เนี่ยหมู่เลขหมู่เนี่ยผมพิเศษให้เลยนะวันนี้นะ
อืม แสดงว่ามีความมั่นใจใช่ไหมครับ
มั่นใจเก้าสามห้าเนี่ยแหละสามตัวเลยไม่ต้องไปสองตัวหรอก
เก้าสามห้านี่มีความมั่นใจเลยเหรอครับผม
ครับเก้าสามห้าห้าเก้าสามนี่ ตัวนี้มั่นใจเลย
แสดงว่ามีที่มาใช่ไหม
ไม่มีที่มาที่ของผมเองนี่แหละ
<laughs> มั่นใจ ของเซียนเองใช่ไหมครับ
เออผมมั่นใจตัวเอง
โอ
เรา
้
เราเป็นเราเป็นคนเออองค์ปอเราต้องมั่นทำอะไรต้องมั่นใจตัวเอง
ครับผม
อย่าอย่าไปเอาของคนอื่นมาหายใจ
ครับเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะเซียนเนาะ
เออ
นี่แหละครับชัดเจนดี
เราอย่าไปเอาของผมไม่มีคำว่าไม่มีนอกจากมันจะไปคือกันเท่านั้นเอง
ครับนอกจากจะไปตรงกับเจ้าอื่น
นอกจากของผมจะไปคือเขา
ครับผม
องค์ปอ
ครับ
นอกจากของผมจะไปคือเขาแต่ของเขามันไม่คือของผมแค่นั้น
<laughs> ครับผม อืมก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของเซียนกรุงเทพนะครับ
ครับ
ครับ
ขอให้องค์ปอรวยๆนะวันนี้นะ
สาธุครับผมครับขอบคุณครับเซียนกรุงเทพครับ
ครับขอให้โชคดีรวยๆ
ครับผมครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูตัวเลขกันเนาะ เอฟ ซี เนาะครับจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเซียนกรุงเทพนะครับผมบน เก้าสามห้านะฮะวิ่งบนเก้าวิ่งล่างห้านะครับผม นี่นะครับแนวทางของเซียนกรุงเทพนะครับ กลับด้วยนะครับ เอฟ ซี บนล่างกลับด้วยนะฮะมารอบนี้เซียนบอกว่ากลับด้วยนะครับสามตัวมีแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะ ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ช่องจริงไม่ขายหวยไม่วางเว็บการพนันทุกชนิดสนับสนุนแต่รัฐบาลอย่างเดียวนะครับหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ